สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง 5665 mi ค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหามือถือสีเพี้ยนนะคะ สีเพี้ยนยังไงนะคะ ก็อย่างเช่นมือถือของเพื่อนๆนะคะ จากที่เคยแสดงนะคะ แบบว่าสีมันอาจจะปกตินะคะ แต่อยู่ดีๆนะคะ สีของมือถือเพื่อนๆนะคะ ก็ผิดเพี้ยนไปนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการเข้านะคะแอป Facebook หรือว่าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะ อยู่ดีแล้ว สีมันก็เพี้ยนไปนะคะ ซึ่งวิธีแก้นะคะก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า ทางลัดและการเข้าถึงนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปคนกางแขนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าการช่วยเหลือพิเศษนะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ เลื่อนลงมาอีกค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าสีและการเคลื่อนไหวนะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่าการกลับสีนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะสับสวิตช์ปิดไปเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ มือถือของเพื่อนๆนะคะ ก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมนะคะ ซึ่งบางที อาจจะมีลูกๆหลานๆนะคะ ที่เข้าไปเล่นมือถือแล้วอาจจะกดมั่วไปโดนนะคะ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ร้านมือถือนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับดาวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ